สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับนะครับพี่แมนนะครับการเริ่มต้นธุรกิจ เอ วัน ไนน์ เนี่ยเขาบอกว่าเริ่มต้นแบบไหน เริ่มต้นง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่ทุกท่านนะครับซื้อสินค้าเพียงแค่หนึ่งชิ้นทุกท่านก็จะเป็นสมาชิกทันทีเลยนะฮะอย่างเช่นตัวนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ โอเคนะครับเป็นกาแฟนะครับเบรโซคอฟฟี่ มียี่สิบซองด้วยกันนะครับยี่สิบซองหนึ่งซองก็จะมีสิบเจ็ดกรัม แบบนี้ครับ ต้องบอกว่าห่อใหญ่มากเลยนะครับซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับได้หมดไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะครับ หรือว่าโกโก้หรือชาคุมหิวลดหุ่นหรือจะเป็นกาแฟกัญชานะครับได้หมดด้วยทุกอย่างซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นทุกคนก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วง่ายๆแบบนี้นี่ผมยกตัวอย่างนะครับเป็นเบโซคอฟฟี่ยี่สิบเก้า in one นะครับตัวนี้นะครับเป็นอาราบิก้าแท้จากสเปนเลยนะครับนำเข้าแล้วก็ที่สำคัญน้ำตาลคอเลสเตอรอลนะครับไม่มีเลยเนาะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วใครที่นะครับทานเจอยู่แล้วนะนะครับมีทั้งเจนะครับแล้วก็มีทั้งฮาลาลด้วยนะครับสำหรับ ท่านที่ทานเจนะนะครับแล้วก็คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาพร่ามัวแสบตาคันตาปวดข้อเข่าเบาหวานความดันเนี่ยก็สามารถทานได้นะครับเบาหวานความดันทานได้ใจไม่สั่น น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าแล้วเราไปดูในห่อเนี่ยนะครับในห่อนะในห่อเนี่ยนี่สิครับ โอ้โหหนึ่งห่อมีเต็มเลยนะครับหนึ่งห่อเนี่ยก็ต้องบอกว่า เยอะมากๆเลยเห็นไหมครับหนึ่งห่อเนี่ย จะมีทั้งหมดยี่สิบซองนะหนึ่งซองเนี่ยจะมี อ่าสิบเจ็ดกรัมด้วยกันนะครับสิบเจ็ดกรัมด้วยกันขายดีมากๆเลยตัวนี้นะครับทำตลาดได้สุดยอดมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเบรโซคอฟฟี่เนี่ยก็ได้ทั้งอย.ทั้งไทยเราด้วย แล้วก็กัมพูชาแล้วก็สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับตัวนี้เบรโซคอฟฟี่นี่คือแก้วนะครับสวยไหมครับอ่าตรงนี้ และที่สำคัญก็คือวันนี้ถ้าเราซื้อนะครับอ่าปกติสี่ร้อยเก้าสิบบาทที่ขายนะครับแต่ซื้อในราคาสมาชิกนะครับก็คือหนึ่งห่อเนี่ย อ่าสองร้อยห้าสิบบาททุกท่านจะได้ยี่สิบซองแบบนี้ทีนี้ทุกท่านก็จะเป็นสมาชิกตลอดชีพเลยสามารถที่จะซื้อสินค้านะครับสามารถที่จะซื้อสินค้าทุกชิ้นในราคาสมาชิกที่เอวานาย อันนี้คือ เป็นราคาสมาชิกสองร้อยห้าสิบบาทนะแต่ถ้าเราซื้อยกลัง นะครับยกลังเนี่ยนะครับทุกท่านก็สามารถซื้อในราคาเท่าไหร่ครับสามสิบห่อก็คือตก หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับตกสิบสองก็เก้าสิบบาทนะครับสิบสองนะเก้าสิบบาทถ้ายี่สิบสองก็หนึ่งห่อเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นอันนี้กรณียกลัง นะครับอยู่ที่เราเลยเนาะวันนี้ใครที่อยากดูแลสุขภาพนะครับอ่าแล้วก็จะได้ธุรกิจนะครับก็ทักหา พี่แมนได้เลยเนาะนะครับทักหาเพื่อนๆพี่ๆได้เลย นะครับ โอเคครับทักหาพี่แมนได้เลยนะครับ ยินดีที่จะแบ่งปันข้อมูลกับทุกคนเลย สวัสดีครับ